เซเว่น ว่าไงโยกกินข้าวเนี่ยแม่วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อฝนตกเนี่ยเดินมาเร็ว อ่ะ แม่วางตรงนี้นะเยอะเลยเซเว่นไปกินข้าวนะคะ โอเค หนูกินข้าวตรงนี้นะแม่วางตรงนี้นะฝนตกแล้วลูกพายุเข้าแม่กลัวเดี๋ยวพวกหนูไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวแม่มาดึกแล้ววันนี้แม่ไปวัดญาณลูกกินข้าวลูกกินข้าว อ่ะกินน้ำแข็ง แม่ไปทำบุญวัดญาณบุญมาฝากนะลูกนะบุญรักษาพระคุ้มครองลูก กินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็ง กินซะลูก กินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งกินน้ำแข็งชื่นใจชื่นใจลูก กินน้ำแข็งลูก ตีหนึ่งแล้วไปกินน้ำแข็งไหมลูกป่ะ ดูดิ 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 แม่ตาลมานี่มาขาหายเจ็บยัง เดี๋ยวกินข้าวนะลูก แม่ให้ลูก พี่วัวลูกอ่ะ พี่วัวแม่ให้ลูกอ่ะ หมดยังลูก ขอบคุณแม่คุกกี้นะคะเนี่ย มาจากอังกฤษนะลูกเนี่ย ขอบคุณแม่คุกกี้นะคะ ไปป่ะ ให้ดาว น้ำเสีย ขาหายไวๆนะลูก กินเลย หิวแล้ว เออ ตี 2แล้วลูก ถาดหนึ่งลูก กินเลยลูก กินเลยกินเลยท้อง เนี่ย แม่คุกกี้ เนี่ย ตัวเล็ก B2 แม่คุกกี้ฝากอันนี้เป็ดมาให้กินเนี่ย เนี่ย อยู่ในนี้ละ เนี่ย เป็ดมาจากอังกฤษนะ โอเคนะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ ตัวเล็ก คนท้อง อ่ะ B2 อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ B2 คนท้อง อ่ะ เอาหล่นแล้วลูก หล่นแล้วลูก อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะ B2 อ่ะ อ่ะ ขนมของแม่ อ่ะ หมดยัง ขนม รสนม อ่ะ อ่ะ รสตับ อ่ะ รสนม อ่ะ อ่ะ รสตับ อ่ะ รสตับ ท้อง ตัวเล็ก ตี 2แม่ไปแล้วนะ เนี่ย จะตี 3แล้ว สวัสดีลูก อาหารอยู่นั่นนะ น้ำแม่เปลี่ยนให้แล้วทั้งสองกะละมังเลยนะ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่หมดเลย เนี่ย พื้นก็ล้างสะอาดหมดแล้ว เดี๋ยวแม่จะเก็บไม้กวาด สะอาดหมดแล้ว พัดลมแม่ตั้ง timer ไว้ 8 ชั่วโมง นะ แม่ไปแล้วลูกเนี่ย 8 ชั่วโมง จะไปดับเอาก็ประมาณ 10 โมงอ่ะ 11 โมง ก่อน 11 โมง 10 นาที นอนไปลูกฝันดีนะคะ Good night ลูก Have a good dream แม่ไปใส่ยาให้เจ้าตาลมาเนี่ยเมื่อกี้แผลที่เท้าเจ้าตาลยังไม่หายแม่ไปใส่ยาม่วงมาฝันดีนะลูกไปแล้วลูก ไม่มีน้ำให้ด้วยอ่ะน้ำอยู่นี่ลูกอ่ะเดี๋ยวติดคอ อ่ะมากินตรงนี้ลูกมากินตรงนี้ หนูมากินตรงนี้ลูกอย่าไปกินตรงนั้นเดี๋ยวไปโดนก้อนหินลูกมากินตรงนี้ เร็ว กินตรงนี้ลูก กินลูกกิน โอ้เสือน้อยเสือน้อยอ่ะมาม่าเอาขนมให้ลูกอ่ะ อันนี้เนี่ยอ่ะเสือน้อยอ่ะเย้ย แม่ให้ลูกอ่ะป่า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  ฝันดีลูกแม่ให้แม่ให้เร็ว อ่ะเสือน้อยอ่ะแม่ให้อีกอันหนึ่งเร็วๆเร็วอ่ะป่าป่าป่าโอ้หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะลูกโอ้บุญรักษาพระคุ้มครองลูก แม่ไปแล้วลูกแม่กลับแล้วแม่เหนื่อยแล้วตี 3แล้วเนี่ยโอ้หวัดดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ดูสิหมาจรสวัสดีอยู่เนี่ยดูยดูยไปไปไป ขอบคุณแม่แม่รู้แล้วลูกไปไปไปนอนไปลูกไปไปกินขนมนอนแม่ไปแล้วลูก ไปลูกไป